เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม dino art นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับวาดรูป landscape นะครับ เป็นการ paint นะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะสเก็ตภาพนะครับ แล้วก็ลงสีพื้นไว้นะครับ ตามภาพเลย ครับ ก็ตอนนี้ได้เพิ่ม Layer Clipping Mask ขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็จะใช้พวก Airbrush นะครับ ตัว Soft Brush ในการก็คือเอ่อ paint ในส่วนที่เข้มครับ ใช้สีที่เข้ม ส่วนอื่นๆผมก็ได้ paint มาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ paint ไปเรื่อยๆนะครับ จะใช้เงาสลับกับช่วงของไฮไลท์นะครับ เพื่อความเป็นมิติของภาพนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งมากนะครับในเรื่องการวาด landscape แต่ตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่นะครับเรื่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย ขั้นตอนหลักที่สำคัญเลยก็คือการเติมรายละเอียดของแสงและเงาไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ภาพดูดีขึ้นนะครับ ยิ่งรายละเอียดเยอะภาพก็จะยิ่งสวยเยอะนะครับ ตอนนี้จะเป็นในส่วนของการลงใบไม้นะครับ ใช้บลัดใบไม้นะครับในการลง ลงให้ทั่วๆนะครับ ให้ดูเป็นต้นไม้ครับ ทีนี้ก็ลงเงาของต้นไม้นะครับ โดยการเพิ่มความสว่างนะครับ ทีละนิดนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยจนมันจะเป็นรูปแบบของต้นไม้นะ ครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการไฮไลท์นะครับ ผมจะเพิ่ม Layer Clipping Clipping Mask เพิ่มขึ้นไปนะ แล้วก็ใช้สีส้มอ่อนๆนะครับ ในการ paint ลงไปบน วัตถุที่โดนแสงนะครับ แล้วก็เปลี่ยน Color เป็นโหมดเป็น Add นะครับ จากนั้น ให้กด Gaussian Blur นะครับ เพื่อให้ดูนวลๆนะ ฮะแล้วก็จะมาลงเงาเพิ่มเติมนะครับ บนขอบของแม่น้ำนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อความเป็น มิติของพื้นดินนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะลงเป็นพื้นผิวน้ำนะครับ โดยการใช้สีสว่างนะครับ ในการเอามาระบายลงไปให้มันรู้สึกว่าเป็นเงาที่โกลขึ้นนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดของไฮไลท์และก็เงาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ดูไปพลางๆนะครับ ถึงตรงนี้ก็จะเป็นการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้เติม ในส่วนของยานอวกาศนะครับ ที่จะมาบุกโลกแล้วก็แสงควันเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อความเป็น Lost World นะครับ โลกที่ล่มสลายจากการบุกของมนุษย์ต่างดาวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะ วันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะทุกคน